ข้านำไปแก้แค้น ลุงไม่สอน
ที่ขวัญแก้ว มาที่เชียงของได้ ลุงรู้หรือเปล่า หรือว่าวัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เสด็จแม่นวลจันทร์ และก็ขวัญแก้ว ต้องถูกคนรอบข้างในผืนแผ่นดินลานนาไทย ประณามว่าเป็นตัวปัญหา ทำให้เสด็จพ่อขวัญฟ้าต้องสิ้นสวรรคต ทำให้แผ่นดินลานนาไทยต้องเกิดความวุ่นวายต้องเกิดศึกสงคราม หลานขวัญแก้วต้องทนฟังคำพูดพวกนี้มาโดยตลอด จนหลานทนไม่ไหวแล้วท่านลุง ขวัญแก้วจึงตัดสินใจ ที่อยากจะออกมาใช้ชีวิต ไม่อยากทนฟังคำพูดดูถูกคำเหล่านั้นอีกแล้ว หลานชวนเสด็จแม่มาด้วย แต่เสด็จแม่นวลจันทร์ไม่ยอม บอกว่าอยากจะอยู่ใกล้ๆพระบรมโกศของเสด็จพ่อขวัญฟ้า หลานจึงตัดสินใจ หนีเสด็จแม่ออกมานอกวังหลวง เพื่อที่จะมาตามหาท่านลุงไอ้วันนี่แหละครับท่านลุง หลานได้รู้ว่า ลุงไอ้วัน เป็นคนเก่ง ทั้งเพลงดาบและก็เพลงทวน ลุงไอ้วันเป็นคนสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพ่อขวัญฟ้า มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าครับท่านลุง
เรื่องจริงหลาน
จริงๆเหรอครับ
ลุงนะ เป็นคนสอนทุกอย่างให้กับไอ้ ขวัญฟ้าทั้งหมด
จริงเหรอครับท่านลุง
ใช่
หลานตั้งใจ ที่อยากจะเจอลุงไอ้วัน หลานอยากเก่ง อยากมีฝีมือ อยากเก่งเหมือนกับเสด็จพ่อขวัญฟ้า
เอาสิลูก
ลุง ลุงสอนขวัญแก้วหน่อยนะครับลุง
ลุงจะสอนให้เองนะทุกอย่างเลย ลุงเคยสอนขวัญฟ้ายังไง ลุงจะสอนให้กับเองทั้งหมด
จริงเหรอครับท่านลุง ขอบคุณนะครับลุง
แต่ว่า
ที่เมตตาขวัญแก้ว
เองจะนำวิชาของลุงไปทำอะไรลูก
ลุงรู้หรือเปล่า ขวัญแก้วอยู่ในเมืองหลวง แม้แต่ราชครู หรือทหารน้อยใหญ่ ทุกครั้งที่มาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับขวัญแก้ว ทุกคนเหมือนกับกลั่นแกล้ง ไม่อยากให้ขวัญขวัญแก้วนั้นมีฝีมือเพลงดาบเพลงทวน จึงทำให้ขวัญแก้ว อยากจะเก่งเหมือนกับเสด็จพ่อขวัญฟ้า ขวัญแก้วเลยตั้งใจออกตามหาท่านลุงไอ้วัน และสิ่งสำคัญที่สุด เพราะคนสองคน ที่ทำให้ชีวิตของขวัญแก้ว และเสด็จแม่นวลจันทร์ ต้องเป็นแบบนี้ ก็คือไอ้เชียงของและอีสร้อยสุนทนี หากแม้ว่า หลานนั้นมีฝีมือ เก่งเหมือนกับเสด็จพ่อขวัญฟ้า หลาน จะฆ่าไอ้เชียงของและอีสร้อยสุนทนี แก้แค้นให้กับเสด็จพ่อขวัญฟ้าให้ได้ครับท่านลุง
ขวัญแก้วหลานรัก ฟังลุงไว้ให้ดีนะลูก วิชาที่ลุงให้ ถ้านำไปช่วยคน หรือป้องกันตัว ลุงจะสอนให้
ครับลุง
แต่ถ้านำไปแก้แค้น ลุงไม่สอน